ก็ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับซีรีส์ของ Tier Maker โดยหัวข้อที่ผมจะยกมาพูดกันในวันนี้ก็คือ Love Live Character Tier List Maker ซึ่งก็คือ Character ทั้งหมดในซีรีส์ของ Love Live ต้องพูดก่อนเลยว่าซีรีส์ Love Live คือเป็น ซีรีส์อันดับหนึ่งในใจของผมนะ ดูได้ไม่เบื่อ ดูกี่รอบก็ไม่เบื่อ เดี๋ยวเราจะมี tier เป็น tier ตามนี้เลยคือมี ชอบที่สุดเป็นแบบ เป็นแฟนได้เลย รักชอบเฉยๆ แล้วก็ยังไม่รู้จักดี เราจะมา เอาไม่รู้จักก่อนนะ ด้วยความที่ ฮาซูโนะโซระ มันยังไม่มีพวกอนิเมะ ให้ดู และมังงะก็ ยังไม่ได้ตาม และเกมก็ไม่ได้เล่น รวมถึง musical ด้วย ก็จะไม่รู้จักพวกนิสัยของตัวละครเท่าไหร่ ก็ขออยู่ใน tier ของยังไม่รู้จักดีแล้วกัน อ่ะ งั้นเราก็จะมาเริ่มกันเลย สำหรับคนแรกที่ขึ้นมา มากิจัง สำหรับ วงมิว มากิจัง กับลินเนี่ยชอบที่สุด ในวงมิวนะ อ่า อาจจะชอบลินมากกว่า ลินแล้วก็มากิ อันนี้ก็ฮานาโยะจัง ฮานาโยะ กินเยอะ ฮานาโยะให้เฉยๆ โฮโนกะ นางเอกของเรานี่เอง นางเอก ให้มากกว่าฮานาโยะ แต่ยังเฉยๆ โคโทริ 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 ให้รัก อุมิ อุมิจัง อุมิ อุมิ อุมิให้ชอบ โนโซมิ โนโซมิ อุมิ อ่า อะไรวะ นิโกนิโกเนโกนิโกนิโกนิโกจัง <laughs> ต้องนึกนิโกนิโกนี่ นิโกจัง ชอบมากกว่า แล้วก็ เอริเอริจัง เอริ โอเค น่าจะประมาณนี้สำหรับ เจนหนึ่ง เก้าคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอาทีมคู่แข่งมาด้วยเลยแล้วกัน ซูบาสะ ซูบาสะ มากกว่านิโกะ ส่วนสองคน อันจุกับ ใครนะ จำชื่อไม่ได้ละมาเป็นเฉยๆ แล้วเราก็จะมาเข้า วงของเจนสองนั่นก็คืออาควาเอ๊ะอาควาวะอาควานั่นมัน โอชิโนโกะ อาควา อาควาเริ่มต้นที่ มารุเหรอ มารุ มารุ ฮานะมารุ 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 มารุ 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 โอเค รูบี้จัง เสียงน่ารักนะ รูบี้ อันนี้ อ่า ชื่ออะไรนะ โยชิโกะ โยชิโกะ โยฮันเนะ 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 อยู่ตรงนี้แล้วกัน จิกะ จิกะ นางเอกของภาค โย โยเหรอ โยจังเหรอ โยขึ้นนำเลย ริโกะ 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 โยฮันเนะ โย ชอบโยฮันเนะมากกว่า โอโทริ โยฮันเนะ นิโกะ นิโกะ โยฮันเนะ ใกล้ๆกัน คาอะ คัน คานะ คานัน คานันจัง คานัน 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 ไดยะ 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 ปูดปูเดสฟา มาริจัง ผอโรงเรียนนี่เอง มาริ ชายนี่ ชายนี่ อ่า โอเค ประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาเข้า เจนสาม อ่า มันชื่อโรงเรียนว่าอะไรวะ นิจิ นิ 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 นิจิ กาฟาราคิป่าวะนะ อ่า นิจิกะซา นิจิกาซาคิ จำชื่อโรงเรียนไม่เคยได้เลย มาเริ่มกันที่ ตายแล้ว ชื่ออะไรนะ ขอขอลาไปก่อน ลีน่า ลีน่าจังก่อน ลีน่าจัง นิโกะ โยชิโกะ อ่า โอ้ย เรื่องชื่อตัวละครนี้ต้องบอกเลยว่าจำไม่ค่อยได้ อ่า อ่า คาซึมิน อ๋อ นึกกว่าจะนึกออก คาซึมิ คาซึมิน คาซึมิน เห่าได้ด้วย คาซึมิน <laughs> คาซึมิน ลีนะ คาซึมิน โยชิโกะ โยชิโกะ นิโกะ วาสะ โย เอ้ย มิฟูเนะ ชิโอริโกะ ไปเลย ชิโอริโกะจัง อายุมุ อายุมุ ตรงนี้แล้วกันนะ เซซึนะ จัง อยู่นี้ได้เลย เซซึนะ ไม่ถึงลีนะ ชอบลีนะมากกว่า รานจู โอ้ รานจูเหรอ คาริน คาริมากิ คารินลิน เอมม่า เอมม่าให้หัว คานาตะ คานาตะจัง เซซึนะ อายุมุ เอ๊ะ ชื่ออะไรนะ เมีย มีอาเทเลอร์ มีอาจัง มีอาจัง ลีนะ เซซึนะ คานาตะ อายุมุ อายุมุ คานาตะ อ่า ไอ ไอจัง ไอกับ ลานจู อยู่นี่เลยไอจัง เว้ย จำชื่อไม่ได้หรอ แต่ก็น่าจะมากกว่าอายุมุ มากกว่าคานันไหม ไม่ น่าอยู่ตรงนี้ ขนาดชื่อยังจำไม่ได้เลยเดี๋ยวนะ อ่า อุ้ย ยอมแพ้ไหมเนี่ย ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร นะ ชิซุคุ โอซากะ ชิซุคุ โอเค แล้วก็มียู ยูเหรอ ลีนะ ยู ลีนาไซซึนะ ลีนะ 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 ยู ยู อยู่งี้ เฮ้ย เราลืมคู่แข่งของซีซั่นสอง เอ้ย เจนสอง เซนสโน เดี๋ยวนะ ฝากไว้ก่อน อ่า ซึบาสะ นิโกะ โยฮันเนะ นิโกะ ซึบาสะ ตัวพี่สาวเหรอ ถ้าเทียบกับคานัน มาริ เดี๋ยวนะ เออ ตรงนี้แหละ แล้วเราก็จะมาเข้ากันที่ เป็นที่สี่สำหรับ ริเอล่า เริ่มกันด้วยที่คานอน คานอนจัง นอนแล้วก็ อ่า เดี๋ยวนะ ชื่ออะไรนะ จำได้แค่ว่าชอบพูดมารุมารุมารุ คานอนเอมม่า คานอน ราจู คอ จิซาโตะ จิซาโตะ อะไรนะ คานอนเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวนะ จิซาโตะ นึกไม่ออกละ อ่า จิซาโตะ ซึบาสะ เอมม่า คานอน รันจู จิซาโตะ คูคู คูคู ทั้งคูคู ซึมิเละ ซึมิเละ เลน เลนนี่เฉยๆอะ เฮ้ย ทำไมมีอาร์มอยู่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว มีอาร์ มีอาร์ มีอาร์มากกว่าคานาตะ เออ น้อยกว่าเซซุนะ อืม ชื่ออะไรวะ อ่า เดี๋ยวนะ เหมือนจะนึกออก อ่า คินาโกะ คินาโกะ อยู่ตรงนี้ละกันนะ คินาโกะ ไม่ อายุมุ คินาโกะ คินาโกะ จิกะ โอเค เม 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 โนโซมิ เม อายุมุ เม อูมิ อูมิ อายุมุ เดี๋ยวนะ อ่า ชื่ออะไรนะ จำได้ จำได้แค่ซียู เออ จำได้แค่คนภาคอะ จำชื่อคนภาคแม่นเพราะว่าชอบ คุมะจัง อ่า ฝากไว้ก่อน กับคุคุ ชอบมากกว่า กับไอ กับ น่าจะตรงนี้แหละ นัสึมิ โอนินัสึ นัสึมิเม นัสึมิอูมิ นัสึมิ เลน อ่ะ ชื่ออะไรนะ น้องสาวนัสึมิ เพิ่งได้ดูไม่กี่ตอนเอง กับเมย์เหรอ อืม คินาโกะ ต้องบอกว่ายังไม่รู้จัก ดีเท่าไหร่ อ่า ชื่ออะไรวะ ลืม ตายแล้ว ตายแล้ว จำชื่อไม่ได้ ซูเปอร์สตาร์ ซูมิเระเรนคินาโกะเมชิกิ วาคานะชิกิ วีน มากาเลต เต้ มากาเลเต้ มาการเรตจัง มาการเรเต วีนจัง โทโม โทมาริ อันนี้โทมาริ โอเค โทมาริ วีน มาการเรต ชิกิ แล้วก็สองคู่หู ซันนี่แพชชั่น คินาโกะ วีน เรามาจัดใหม่ แน่นอนว่าโยต้องหนึ่ง อันดับหนึ่งในใจอยู่แล้ว แล้วก็เป็นชิโอริโกะ ริน คาริน มากิ รูบี้ ชิกิ ไอ แล้วก็คูคู เอาเอมม่าขึ้นมา คานอนขึ้นมา รานจู จิซาโตะ ซูมิเระ รันจู นิโกะ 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 นิ ซึบาสะ ลินะ อืม ริโกะ เรน คานัน มาริ อุมิ คานอน ลงมาแหละดีแล้ว เอมม่า เอมม่าอยู่ คานอน รันชู คานอน รันจู มีอา นิโกะ ชิกะ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดนี้ ถ้าที่ดูผ่านๆใช่ไหม อันนี้ อันนี้ รุ่นพี่ รุ่นพี่ ไม่ทันสองคนนี้ป่ะ โอเค ประมาณนี้ สำหรับ tier list tiermaker Love Live character ก็ประมาณนี้ ก็ สุดท้ายก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ เจอกันใหม่ tier list หน้า tiermaker หน้าว่าจะเล่นเรื่องอะไร มาก็มาแชร์กันว่าตัวละครที่ผมชอบนั้นคือตัวไหนบ้าง ในซีรีส์ของ Love Live นะครับ เจอกันใหม่ คลิปต่อไป บ๊ายบายครับ
I've done so much thinking as this perfect blue-haired woman from.